ก็โอเคครับผมวันนี้ช่องเซซุนะทีวีนั่นเองนะครับผมโอเควันนี้ก็จะมาแจกสคริปต์เป็นสคริปต์ยิงไกลของ map Blue Lock นั่นเองนะครับผม ส่วนวิธีการเอาสคริปต์นะครับให้ทุกคน เข้าไปในเว็บผมนั่นเองส่วนวิธีการเข้าเว็บนะครับให้ทุกคนคลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับแล้วก็เข้าไปในเว็บผมเลย โอเคครับจากนั้นกดเข้ามาในเว็บแล้วก็อาจจะมีโฆษณาเด้งนิดหน่อยนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับจะเห็นคำว่า Blue Lock ยิงไกลครับ กดคัดลอกสคริปต์ไปหนึ่งที จากนั้นเข้าเกมครับก็เราไปร้านสคริปต์กันวันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำครับ
อินดี้ไฟช็อปร้านขายไก่ตันแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Anime Adventure Anime Vanguard และ Fisch ราคาไก่ตันเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาท สุ่มไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 1 บาท ไอ้เหี้ยโคตรคุ้มเลย หากใครสนใจคลิกใต้ description ได้เลยครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
โอเคครับจากนั้นนะครับให้ทุกคนกด inject นะครับผมตัว run แล้วก็วางสคริปต์ไปเลย พอวางเสร็จนะครับให้ทุกคน run ขึ้นมา1ทีนะฮะก็จะขึ้นสคริปต์พวกนี้นะครับผมเป็นหน้าต่าง UI นะครับโอเคครับผมแล้วก็ไปทดสอบกันเลยนะฮะโอเคส่วนผมจะเลือกเป็นอันนี้โอ้ไม่ทันแล้วนะครับมีคนเลือกงั้นเลือกเป็นโกแล้วกันนะครับผม โอเคครับส่วนวันนี้เราจะมาสอนเซตค่าด้วยนะค่าถ้าเป็นโกแล้วยิงเข้าอีกฝั่งตรงข้ามให้เซตเป็น300หรือว่าตันเลยนะครับ ส่วนถ้าเล่นตรง CF หรือว่ายิงตรงกลางก็ประมาณ230ถึง250นะครับแล้วแต่ การวางเป้าด้วยนะ ต่อไปนะครับ ให้ทุกคนกดลงไปเลย จากนั้นนะครับผมขออนุญาตรอบอลไปหนึ่งนะฮะ แต่ว่าผมไม่เก่งเรื่องโกไม่เก่งเรื่องรับอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าก็กดผมกด Infinity Stamina กันนะครับโอเคมีคนยิงมาจะเตะแล้วโอ้รับไม่ได้แน่นอนถ้ามันอย่างนี้ผมกะจังหวะไม่ถูก โอ้โหยังไงโดนเลยหนึ่งทีนะครับ โอเคประตูต่อไปผมจะต้องทำให้ทีมให้ได้นั่นเองนะครับผม โอเคผมเซตค่าไว้300แล้วมาพร้อมแล้ว จากนั้นนะครับวิธีการยิงนะครับให้ทุกคนกดปุ่มเลข1ในคอมนะฮะเดี๋ยวในมือถือเดี๋ยวผมจะลองทำสคริปต์ให้นะครับ โอเค มาเลย ยิงมา โอเคโอเคนั่นแหละส่งพลาดแล้วให้มันยิงมาให้เรา มันจะยิงให้ผมไหมทุกคนตอนจังหวะนี้นะฮะโอเคยิงมาแล้ว ยิงมายิงมายิงมา ยิงโป้ง ฮึบ โอเครับสวยนั่นแหละ เป็นหนึ่งนะผมต้องวางเป้าก่อนกดเลขหนึ่งวางเป้าดีๆโอ้ยเป็นหนึ่งนะโอ้ยผมกดผิดว่ะทุกคน ไม่เป็นไรครับรอใหม่ได้ นี่มาแล้วนี่ครับทุกคนวางเป้าขึ้นเหนือเลยนะครับสูงๆเลยเพราะเรายิงไกลนะ ยิงกดหนึ่งไปฟึบเข้าไหมเข้าครับผมโอเคทุกคน ก็ เจ๋วจัดเลย โอเคผมหากใครสนใจสคริปต์ตัวนี้นะครับก็ลิงก์เว็บผมอยู่ใต้คลิปเลยนะครับอย่าลืมไปเอากันเยอะๆนะบ๊ายบายจุ๊บมั่ว ว้าว